ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบธรรมะเรื่อง ตนเป็นที่พึ่งของตนอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนณบัดนี้ในโลกนี้มีมีบุคคลอยู่สองประเภทคือบุคคลที่น่ารักน่าให้ความช่วยเหลือกับบุคคลที่น่ารังเกียจน่าเบื่อหน่ายไม่น่าให้ความช่วยเหลือบุคคลประเภทแรกคือคนที่ช่วยเหลือตัวเองฝึกหัด จัด ทำงานต่างๆด้วยตนเอง ไม่เป็น คนงอกมืองอเท้าไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นมีความอุตสาหะวิริยะหนักเอาเบาสู้บุคคลประเภทนี้จัดเป็นบุคคลที่น่ารักน่ายกย่องและน่าชื่นชมเมื่อเขาไม่อาจทำอะไรสำเร็จได้โดยลำพังก็น่าให้ความช่วยเหลือส่วนบุคคลประเภทหลังคือคนที่ไม่ช่วย คิดช่วยเหลือตัวเองเป็นคนเกลียดคร้าน หนักไม่เอาเบาไม่สู้งอมืองอเท้าคิดแต่จะพึ่งคนอื่นขอความช่วยเหลือคนอื่นรำไปบุคคลประเภทนี้จัดเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจยิ่งนักไม่น่าให้ความช่วยเหลือด้วยประการทั้งปวงเด็กเล็กเล็กคนพิการคนสูงอายุคนป่วยถ้าหากว่าได้พยายามช่วยเหลือตัวเองมั่งเช่นร้องไห้ ทำตามคำแนะนำหรือคำร้องขอของผู้ดูแลรักษาด้วยดี ไม่มีแง่งอนหรือ ดื้อดึงอะไรเป็นต้นเช่นนี้ก็จัดว่าเป็นคนที่ น่าช่วยเหลือตัวเองแล้วเช่นกัน คนที่ช่วยเหลือตนเอง ได้นี้จัดเป็น คนที่พึ่งตนเองได้มีตนเป็นที่พึ่งของตน คนเช่นนี้ย่อมจะไม่ลำบากในภายหน้าลำบากใจเพราะไม่เคยคิด จะพึ่งใครตลอดใจ ทั้งเมื่อไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครก็ไม่เจ็บใจหรือน้อยใจ ไม่เหมือนกับคนที่คอยพึ่งแต่คนอื่นเมื่อไม่ได้รับความช่วยเหลือ ตามความต้องการก็มักจะเสียใจหรือน้อยใจคนที่ไม่ได้ ให้ความช่วยเหลือดังนั้นจึงต้องพึ่งตนเองให้ได้ แต่การจะพึ่งตนเองได้ดีนั้นจำต้องฝึกตนเอง ทำจิตใจตนเองให้สงบทำให้เป็นเขาไว้วางใจ ศึกษาเข้าไว้เรียนรู้เข้าไว้เมื่อโอกาสมาถึง ก็จะสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองและเมื่อเกิด ความจำเป็นหรือดับขันขึ้นมาก็สามารถแก้ปัญหาต่างของตนเองได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือก่อนที่พึ่งที่จะพึ่งหาได้ยากนั้นก็คือ ตนเองที่พึ่งคือคนที่มีจิตใจหาได้ง่ายแต่คนอื่นไม่อาจเป็นที่พึ่งของตนเอง ได้ตลอดไปเหมือนตัวเราเองดังนั้นเราจึงควร พึ่งตนเองดีกว่าพึ่งคนอื่น เพราะคนอื่นพึ่ง ได้เป็นบางอย่างและบางเวลา ส่วนตัวตน พึ่งได้ทุกอย่างและทุกเวลาและการ พึ่งคนอื่น ย่อมจะมีแต่ความผิดหวังมากกว่า สมหวังกว่าส่วนการ พึ่งตนเองย่อมจะสมหวังมากกว่าผิดหวัง ขอจบธรรมะแต่เพียงเท่านี้ธรรมะเรื่อง อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน